บเนี่ยจะออกบ่อยมาก ข้อสอบเนี่ยเขาจะออกบ่อยมาก คือสิ่งที่หนูเจอกันไปที่ครูให้หนูทำว่าให้ เลขมาให้ข้อมูลมาแล้วก็ให้หาโจทย์ หาวิเคราะห์โจทย์หา ใช้สูตร ประมาณเนี้ยคือใช้ตรงๆเนี่ย ข้อสอบอ่ะมันจะน้อยครั้งที่จะออกแต่ว่าส่วนมากที่โจทย์มันจะชอบออกเนี่ยมันจะชอบออกมาหลอกเรา อย่างเช่นข้อนี้เลย ข้อนี้เลยถ้าสมมติว่า เวลาเราไปเจอข้อสอบอย่างแรกเลยเราจะต้องตั้งสติแล้วก็อ่านโจทย์ว่าโจทย์เนี่ยเขาต้องการอะไร มาดูข้อแรก เขาพูดถึงนาที นาทีเนี่ยเขาออมเงินนาทีออมเงินของแต่ละเดือนอยู่ ซึ่งตอนนี้เขาบอกว่ามันเป็นตัวอย่าง มันเป็นตัวอย่างจำนวน ของ นักเรียน กลุ่มหนึ่งเนี่ย5คนเพราะว่านาทีเนี่ยเขาต้องการทราบว่าเด็กกลุ่มเนี้ย มันจะมีค่าเฉลี่ยออมเงินอยู่ที่เท่าไหร่ คราวนี้ เขาก็ให้มาก่อนแหละว่าตอนนี้นาทีมันเก็บ5คน นะว่าได้อยู่ประมาณเท่านี้ นะนาทีเก็บได้5คนอยู่เท่านี้ แล้วคราวนี้โจทย์เนี่ยเขาบอกว่าถ้าสมมุติว่า มีนักเรียนเพิ่มขึ้นมาใหม่1คน เพิ่มขึ้นมาใหม่1คน จะทำให้ค่าเฉลี่ยเลขคณิต ก็คือพอมันเพิ่มขึ้นมา1คนแสดงว่านาทีจะต้องเก็บทั้งหมด6คนแล้ว คราวนี้เขาก็บอกว่าพอมันเพิ่มขึ้นมาเนี่ยเพิ่มขึ้นมาจะทำให้ค่าเฉลี่ยเลขคณิตเนี่ย ของไอ้ทั้ง6คนเนี่ยมันกลายเป็น400มันกลายเป็น400เขาอยากรู้ว่า ไอ้เจ้าคนเนี้ย ไอ้เจ้าคนเนี้ยนัด เงินออมของไอ้เจ้าคนที่6เนี่ยที่มันเพิ่มเข้ามาเนี่ยมันจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะ ดังนั้นก่อนอื่นเลย นะก่อนอื่นสิ่งที่เราจะต้องทำการหาก่อน คือเราจะต้องรู้ก่อน นะเราจะต้องทำการรู้ก่อนว่า ตอนนี้โจทย์ให้อะไรเรามาบ้างนะเวลาเราอ่านโจทย์สิ่งแรกที่เราเห็นโดดเด่นชัดเจนเลยคือเขาให้ค่าเฉลี่ย รวมของ6คนมานะให้ค่าเฉลี่ยรวมของ6คนมาก็คือตรงนี้นั่นเองที่เขาให้เรามา แสดงว่าตอนนี้เรามีค่าเฉลี่ยแล้ว หนูไม่เห็นว่าหนูอย่าไปคิดว่าเราจะต้องใช้ค่าเฉลี่ยรวมนะลูกเพราะว่าตอนนี้เขาพูดถึงค่าเฉลี่ยแค่ค่าเฉลี่ยเดียวดังนั้นข้อนี้เราจะใช้ค่าเฉลี่ยเลขคณิตแบบธรรมดา แบบธรรมดาเลยก็คือ x bar เท่ากับซิกมา ซิกมาของ xi แล้วก็หารด้วยซิกมาของ n ก็คือผลรวมของจำนวน คราวนี้เราก็มาดูว่า เขาเนี่ยให้ค่าเฉลี่ย ของเงินออม ของ 6 คนมา ดังนั้น e 400เนี่ยมันจะกลายเป็น x bar ทันที จะกลายเป็น x bar แต่ไม่ใช่ x bar รวมนะลูกอย่าเอาสับสนกัน คราวนี้ต่อไป สิ่งที่เราจะรู้อีกก็คือ n เรารู้ n เพราะว่าเขาบอกว่า 400 เนี่ยมันมาจาก ผลค่าเฉลี่ยของจำนวนนักเรียน 6 คน ดังนั้น n ณที่เนี้ยจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ลูก n ณที่นี้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่
หก
หก
n จะมีค่าเท่ากับ
หก
6 นั่นเอง คราวนี้ตอนนี้เราได้แล้วว่า n มีค่าเท่ากับ 6 ต่อไปข้อนี้มันจะยากเพิ่มขึ้นไปนิดนึง ตรงที่ว่าตอนนี้เราเนี่ยไม่รู้ เราไม่รู้ว่า ผลรวมจริงๆเนี่ยของเด็ก ทั้ง 6 คนเนี่ยมันมีค่าอยู่ที่เท่าไหร่ ดังนั้น เวลาที่เรานำไปเขียน เราแตกออกมาแล้วว่าตอนนี้เรารู้2ค่า เราก็นำสูตรมาก่อนนะสูตรเราก็ใช้สูตรปกติ ก็คือซิกมาของ x bar xi แล้วก็ หารด้วย n นะก็คือ n คราวนี้ตอนนี้สิ่งที่เรารู้เนี่ยเรารู้2ค่าคือเรารู้ฝั่งนี้ x bar กับ n เรารู้2ตัว เราก็ทำการแทนมันไปก่อนเลยว่ามันคือ400แล้วก็ เท่ากับซิกมาของ xi แล้วก็หารด้วย6คราวนี้ตัวที่เราไม่รู้ติดเอาไว้ก่อนจากนั้นให้เราเนี่ยจับ6เนี่ยคูณ400นะก็คือย้ายขึ้นไปมันจะได้เท่ากับเท่าไหร่ลูกเอา400คูณ6
2,400ป่ะคะ
2,400
2,400ถูกต้องค่ะ
2,400
แสดงว่าตอนนี้ค่า 2,400 เนี่ยมันจะกลายเป็นค่าของผลรวม ของ x bar ของ xi เพราะว่าเราอะไม่รู้ว่าไอ้ผลรวมของทั้ง6คนเนี้ยมันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ดังนั้นเราก็ย้ายก็คือหามาก่อนว่าผลรวมจริงๆเนี่ยมันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ดังนั้น เราจะทำการหา เราจะทำการหาคนที่6ใช่ไหม เราก็ใช้ไอ้ 2,400 นี่แหละเอาไปลบถามว่าเอาไปลบกับอะไรเอาไปลบกับไอ้จำนวน5คนที่เขาบอกมานั่นเอง เอาไปลบกับ5คนที่เขาบอกมานั่นเอง เราก็จะได้คนที่6มาเลย ดังนั้นหนูลองช่วยครูรวม5คนนี้สิลูก300บวก350บวก430บวก320แล้วก็บวก380ว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่
1,780ค่ะ
1,780ตอนนี้เราได้แล้วว่าไอ้รวมของ5คนเนี่ย มันได้ 1,780แต่ตอนนี้สิ่งที่เรารู้คือเรารู้ผลรวมของทั้ง6คน เราอยากรู้ของคนที่6แค่คนเดียวดังนั้นเราก็นำอะไรไปลบกันลูก
2,400 ลบ 1,780
2,400 ลบ 1,780
ถูกต้องค่ะเราก็แค่นำ 2,400 ลบออกด้วย 1,780 นั่นเองเพราะ 2,400 คือมันมีรวม6คนด้วย แต่เรายังไม่รู้คนที่6แต่มันรวมไปละ แต่ว่าเราเนี่ยรู้ว่าไอ้5คนแยกมาเนี่ยก่อนหน้านี้มันมีค่า 1,780 เราอยากรู้คนที่6เราก็แค่นำ 1,780 ไปลบกับ 2,400 มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ลูก
620ค่ะ
ถูกต้องค่ะได้เท่ากับ 620ดังนั้นข้อนี้เราก็เลยสามารถตอบได้เลยว่า คนที่6เนี่ย มี เงินออม เท่ากับ620 บาทนั่นเอง หนูจะเห็นว่ามันจะเป็นการหาย้อนกลับหากลับไปกลับมา ซึ่งเราจะต้องวิเคราะห์โจทย์สิ่งแรกเลยหนูจะต้องวิเคราะห์โจทย์ตรงนี้ออกมาให้ได้ว่าเรามีอะไรแล้วเราต้องเอาตัวไหนไปใช้กับอะไร ประมาณนี้ คราวนี้ ข้อที่2ข้อที่2จะคล้ายๆกัน ข้อที่2จะคล้ายๆกันเลย คือจะมีข้อมูลมาให้แล้วก็จะมีข้อมูลที่เพิ่มขึ้นมา แล้วก็จะให้หาข้อมูลก่อนหน้านี้ คราวนี้สิ่งที่โจทย์ให้มาเขาให้สั้นมาก2บรรทัด2บรรทัดจบเลย ก็คือเขาบอกว่าข้อมูลตัวอย่างชุด1เนี่ย มีค่าเฉลี่ยเลขคณิตอยู่ที่17อยู่ที่17ตอนนี้เรามีค่าเฉลี่ยเลขคณิตแหละอยู่ที่17แล้วเขาบอกว่าถ้ามีข้อมูลมาเพิ่ม1ตัว พอข้อมูลมาเพิ่มเนี่ยเขาก็ให้มาว่าข้อมูลที่เพิ่มมาเนี่ยมันคือเลข35นะ ที่เพิ่มมา แล้วเขาบอกว่าจะทำให้ค่าเฉลี่ยเลขคณิตเนี่ยกลายเป็น 19เขาก็เลยบอกว่าอยากให้หาจำนวนของข้อมูลเดิม ว่าจำนวนของข้อมูลเดิมเนี่ยมันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ตอนนี้สิ่งที่หนูรู้เนี่ยคือหนูรู้ว่าค่าเฉลี่ยเลขคณิต ตัวแรกค่าเฉลี่ยเลขคณิตของตัวแรกคือ 17 แล้วพอมันมี 1 ตัวมารวมเนี่ยมันก็ทำให้ค่าเฉลี่ยเลขคณิตเนี่ยมันเปลี่ยนไปก็คือเป็นค่าเฉลี่ยเลขคณิตใหม่ ก็คือ 19 ตอนนี้ครูจะขอเขียนเป็นค่าเฉลี่ยเลขคณิตตัวแรกที่เรารู้ว่ามันคือ 17 เนี่ยเป็น x bar เก่าก็คือ x bar เดิม ครูจะขอเขียนว่ามันคือ x bar เดิมแล้วกัน x bar เดิมจะเท่ากับ 17 คราวนี้ n เรารู้ไหมลูก เรารู้ไหมเขาบอกจำนวนมาไหม เนี่ยจาก2บรรทัดเนี่ยเขาบอกจำนวนเรามาไหมว่าเนี่ยข้อมูลที่เขาหาเนี่ยมันมี n อยู่กี่ตัวเขาบอกมาไหมลูก
ไม่
ไม่บอก ดังนั้นเราก็ติดเอาไว้นะเราก็ติด n เอาไว้ก่อนเพราะเราไม่รู้ n นะติดเอาไว้ก่อน คราวนี้เราก็ ทำการ หาก่อนนะหาก่อนเหมือนเดิมเลยข้อนี้ก็จะยุ่งยากเพิ่มขึ้นมานะ โดยเราก็เอาไปแทนในสูตรเหมือนเดิมเลยสิ่งที่เรารู้ นะตอนนี้เรารู้แค่ตัวเดียวในสูตร ก็คือ ไอ้เจ้า x bar อันนี้เราจะให้มันเป็น x bar เดิม ก็คือซิกมา ของ xi แล้วก็ส่วนด้วย n ตอนนี้ตัวที่เรารู้คือ x bar เดิม x bar เดิมเราได้17ส่วนอีกฝั่งหนึ่งเราไม่รู้อะไรเลย ไม่รู้เลยสักตัวเลยเราก็ติดเอาไว้ คราวนี้เราก็ให้มันมองแล้วง่ายเราก็จับ n เนี่ยขึ้นไปคูณกับ17เราจะได้รู้ว่าผลรวมของ x bar i เนี่ยมันเท่ากับ 17n ดังนั้นเราก็ เขียนเอาไว้ก่อนว่ามันคือ 17n เท่ากับ x bar i ตอนนี้เราได้ว่าไอ ตัวเดิมเนี่ยมันมีผลรวมอยู่เท่ากับ 17n มันมีผลรวมอยู่เท่ากับ 17n คราวนี้โจทย์เนี่ยเขาบอกเพิ่มมาว่า ถ้าเกิดมันมีข้อมูลเพิ่มขึ้นมา 35 ก็คือเลข 35 มีข้อมูลเพิ่มขึ้นมา มันจะทำให้ค่าเฉลี่ยเลขคณิตเนี่ยกลายเป็น 19 ดังนั้นอันนี้ตรงนี้แหละลูกมันจะยุ่งยากกับเรามากนะมันจะยุ่งยากกับเรามากเลยเพราะว่าตอนนี้สิ่งที่เรารู้เนี่ยเรารู้แค่เนี้ยแล้วมันติดตัวแปรหมดเลย ยุ่งมากเลย เราก็ไปโฟกัสตัวที่เขาเพิ่มมาก่อนตัวที่เพิ่มมาก่อน เขาบอกว่าเขาเพิ่ม 35 มา ดังนั้น ตอนนี้สิ่งที่เรารู้เนี่ย เรารู้ว่า ผลรวมเนี่ย ไม่ว่าเราจะมีกี่ตัวเราเอามารวมกันแล้ว มันก็คือซิกมาของ xi แล้วมันจะเท่ากับ 17n แล้วถ้าสมมติว่าเขามีข้อมูลมาเพิ่ม สมมติว่าฝั่งเนี้ย มันมี มันเป็น 35 บวก 36 37 38 39 40 มันก็คือซิกมาของ xi แต่ตอนนี้มันติดเป็นตัวแปร เราก็ติดมันเอาไว้เรายังไม่ต้องทำอะไร คราวนี้เขาให้เพิ่มขึ้นมา1ตัว 35 ตัวเนี้ย หนูคิดว่ามันจะต้องเอาไปทำอะไรกับช่องนี้ลูก หนูคิดว่ามันน่าจะเอาไปทำอะไรดี ที่มันเพิ่มขึ้นมา
คูณเหรอครู
เอาไป
เอาไปอะไรลูก ถ้าเกิดมันมีเพิ่มขึ้นมาตัวหนึ่งเราจะต้องเอาไปทำอะไร เอาไปทำอะไรกับไอตัวที่เรามี คิดว่าเราเอาไปทำอะไร มันเพิ่มมา1ตัว คือ35
บวกเหรอครูบวกหรือคูณ
ถูกต้องค่ะเราจะต้องเอาไปบวกถูกต้องเลย ถ้าในเรื่องนี้นะหนูจะต้องนึกถึงการบวกก่อนเพราะซิกมามันคือการผลรวม ซิกมาคือผลรวมตอนนี้ตัวที่มันรวม มาอีกตัวหนึ่งเนี่ยคือ35แล้วมันจะทำให้ x bar i เนี่ย มันจะทำให้ซิกมาของ xi เนี่ยเปลี่ยน คราวนี้เราก็ทำการเอาไปรวมซึ่งถามว่าเอาไปรวมกับตรงไหนตอนนี้เรามีก็คือในช่องสี่เหลี่ยม 17n บวกเท่ากับซิกมาของ xi เราก็นำ35เนี่ยไปรวมนะเราจะนำ35เนี่ยไปรวมกับ 17n เพราะตอนนี้เรารู้ว่าผลรวมของ xi เนี่ยมันเท่ากับ 17n แต่ถ้ามันมีเพิ่มขึ้นมาอีกตัวหนึ่ง เราก็ต้องเอาไปบวกเพิ่มกับ 17n เหมือนกัน เราไปบวกเพิ่ม แล้วพอเราบวกเพิ่ม n ณที่เนี้ยมันก็ต้องบวกเพิ่มขึ้นไป1เพราะว่าตอนแรกเรามีเท่าไหร่ไม่รู้แต่ตอนเนี้ยเรามีว่ามันบวกเพิ่มขึ้นมาอีก1ดังนั้น สิ่งที่โจทย์เขาบอกมาตั้งแต่แรกเลยว่า พอมันบวก35เพิ่มขึ้นมาเนี่ยตัวที่จะเปลี่ยนไปคือ x bar x bar จะกลายเป็น19ดังนั้น x bar ตัวใหม่เนี่ยครูจะขอตั้งชื่อมันว่า x bar ใหม่ นะมันคือ19 คราวนี้เราก็มาทำการ แทนในสูตรแทนในสูตรก็คือสูตรเราก็ยังคงใช้สูตรเดิม นะว่า x bar ใหม่ จะเท่ากับซิกมาของ x I แล้วก็ส่วนด้วย n ซึ่ง n ตอนเนี้ยของเราอ่ะจะไม่ใช่ n ธรรมดาแล้ว จะไม่ได้มีแค่หนึ่งละ จะไม่ได้มีแค่ n ตัวเดียวแต่ว่าตัวที่มันเพิ่มขึ้นมาเนี่ยมันเพิ่มสมาชิกอีกตัวหนึ่งด้วยแต่ตอนนี้เราไม่รู้ว่า n ของอีชุดเก่าเนี่ยมันมีกี่ตัวแต่เรารู้ว่ามันเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งดังนั้นเราก็ต้องบวกให้ชุดใหม่ เพิ่มอีกหนึ่งด้วยเช่นกันดังนั้นตอนนี้ เราจะได้สูตรก็คือ n จะต้องบวกเพิ่มขึ้นไปหนึ่งนั่นเอง คราวนี้ตอนนี้เราก็มาทำการแทน เราก็ทำการแทนเลยเรามี x bar ใหม่อยู่ที่19ซิกมาของ i ซิกมาของ i เมื่อกี้ ของตัวใหม่เราทำการรวมแล้วเราจับรวมกับตัวเก่าแล้วเรียบร้อยก็คือ35บวกด้วย17 n เราก็มาแทนก็คือ35บวก 17 n เสร็จแล้ว เราก็ ไม่รู้ n ใช่ไหมแล้วไม่รู้ด้วยว่า n มีเท่าไหร่แต่เรารู้ว่ามันจะต้องบวกเพิ่มขึ้นมาหนึ่งเราก็ติดเอาไว้ ว่า n คือบวกหนึ่ง เสร็จแล้วเราก็ทำการย้ายข้างเหมือนเดิมเลย หารอยู่ย้ายไปคูณ ก็จะได้19เอาไปคูณถ้าเกิดเรายก n บวก1ไปคูณแล้ว พอเรากระจายการคูณไปแล้วจะได้เท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับเท่าไหร่ลูก
ใครไม่ทันค่อย
19n
19n บวก
นะคะ
บวก19
คำที่สี่
ถูกต้องค่ะ ก็จะได้ว่า 19n บวก19แล้วก็เท่ากับ35บวก 17n นั่นเอง คราวนี้ เราก็ทำการจับ หนูจะเห็นว่าตอนนี้เรามี n สองฝั่งเลย เราก็จับเอา n เนี่ยไปอยู่ให้อยู่ฝั่งเดียวกัน เราก็ย้ายอะไรดีลูกย้าย n ตัวไหนไปอยู่ด้วยกันดี หนูจะเอา19มาอยู่กับ 17
17 n
เอา
17
แต่
เอา17ย้ายไป
มีใครคุยกันเรื่องโควิดด้วยนะ
เอา 17 ย้ายไป
ถูกต้องค่ะก็จะได้เป็นอะไรลูก 19n ลบด้วย
พระธรรมเทศนา
17n
17 n
ถูกต้องค่ะ ดังนั้นตอนนี้อีกฝั่งหนึ่งเราเหลือ35เราต้องย้ายอะไรมาลูก
เขียนยาวครับหนูเขียน
19ค่ะ
19
ย้าย19มาดังนั้น19ก็ต้องมันบวกอยู่ก็ต้องย้ายมา
แล้ว
ลบนั่นเอง
ลบ
ตอนนี้ฝั่งซ้ายหนูได้เหลือกี่ n ลูกฝั่งซ้าย
2n ค่ะ
2n ถูกต้องค่ะ ฝั่งขวาลูก 35 ลบ 19 เหลือเท่าไหร่
16ค่ะ
16 ถูกต้อง คราวนี้เราต้องการ n แค่ตัวเดียว ต้องไหม เราต้องการ n แค่ตัวเดียว เราก็ทำการเอาอะไรลูก
ย้าย2ไปหาร16
ถูกต้องค่ะ เราก็ทำการย้าย 2 ไปหาร 16 ดังนั้นฝั่งซ้ายเราจะเหลือ n แค่ตัวเดียว อีกฝั่งหนึ่งเราก็จะได้ว่า 16 เนี่ยหาร 2 ดังนั้น n จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ลูก
8
n เท่ากับ8ค่ะ
8 ถูกต้องค่ะ ดังนั้นตอนนี้เราก็รู้แล้ว รู้แล้วว่าไอ้ n ของชุดแรกเนี่ยมันจะมีค่าอยู่ที่ 8 แล้ว n ของชุดใหม่อะลูกจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ n ของชุดแรกมีค่าเท่ากับ 8 แล้ว n ของชุดใหม่อะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่
16
ใช่เปล่า n ของชุดเดิม
19
อะไรนะลูก มีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะ ถ้า n ของชุดเดิมมีค่าอยู่ที่เท่ากับ 8 แล้ว n ของชุดใหม่ n ของชุดใหม่คืออะไร n ของชุดที่มันมีเพิ่มขึ้นมาตัวหนึ่ง อันนี้คือเก่า อันนี้คือใหม่ ดังนั้นเก่าเนี่ยเรารู้ว่าเก่าอ่ะ n เนี่ยมันคือ 8 ดังนั้นใหม่เนี่ย n จะต้องมีเท่ากับเท่าไหร่ลูก มีเท่ากับเท่าไหร่ มีใครพอจะตอบได้บ้าง n ตอนแรกเรามีอยู่ 8 เราเพิ่มขึ้นมา 1 ทำให้เกิดตัวใหม่ขึ้นมา ดังนั้น n มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ลูก n คือ เราก็แค่นำตัวเก่า ก็คือ n ตัวเก่าเนี่ยคือ 8 แล้วก็บวกกับตัวที่มันเพิ่มขึ้นมา มันเพิ่มขึ้นมา 1 เราก็บวก 1 ก็จะได้เท่ากับ 9 นั่นเอง ดังนั้นตอนนี้เราก็สามารถตอบได้เลยว่าให้หาจำนวนของข้อมูลเดิม เราก็สามารถตอบได้เลยว่าเนี่ยข้อมูลเดิมได้เท่ากับ 8 คราวนี้มาดูตัวอย่างที่ 3 ตัวอย่างที่ 3 จะพูดถึงน้ำหนักของนักเรียน 3 คน โจทย์บอกมาว่าถ้าค่าเฉลี่ยเลขคณิตของน้ำหนักของเด็ก 3 คน คือ 38 กิโลกรัม และนักเรียน 1 คนในกลุ่ม ก็คือใน 3 คนเนี้ยมันหนัก 46 กิโลกรัม ส่วนอีก 2 คนเนี่ยมันหนักเท่ากัน โจทย์เนี่ยอยากรู้ว่านักเรียน 2 คนที่เหลือเนี่ยเขาหนักคนละกี่กิโลกรัม คราวนี้เวลาที่เราจะไปใช้สูตรก่อน เราต้องเลือกสูตรก่อน สูตรตอนนี้เขาพูดถึงค่าเฉลี่ยตัวเดียวเลย ไม่ได้พูดถึงคะแนน ไม่ได้พูดถึงอะไรเลย แต่เขาพูดถึงน้ำหนักของเด็ก ดังนั้นให้เราเนี่ยนึกถึงสูตรที่มันเป็นสูตรเบสิกพื้นฐานเลยก็คือนำค่าเฉลี่ยมารวมกัน แล้วก็หารด้วยจำนวนที่มี ดังนั้นข้อนี้เนี่ย โจทย์เนี่ยเขาบอกมา ว่าตอนนี้ เขามี น้ำหนักก็คือเฉลี่ยของไอ้3คนนี้เท่ากับ 38 ดังนั้นตัวแรกที่เรารู้เลยคือ x bar เราจะรู้ว่า x bar เนี่ยมันคือ 38 n เราก็จะรู้ว่า n เนี่ยมันมี 3 เพราะเขาบอกว่ามันมีอยู่ 3 คน ต่อไปตัวที่เราจะต้องไปดูให้ละเอียดอีกก็คือหลังจากคำว่าและตรงนี้แหละ ก็คือและในเด็ก 1 คนเนี่ย ใน 1 คนจาก 3 คนเนี่ยมันหนัก 46 กิโลกรัม ดังนั้นเราก็บอกก่อน ว่า มันจะมีเด็กก็คือเขียนไว้ก่อนว่าเด็กคนที่ 1 จะหนักอยู่ที่ 46 กิโลกรัม ต่อไปเขาบอกว่าอีก 2 คน แสดงว่าอีก 2 คนมันคือคนที่ 2 และคนที่ 3 มันมีน้ำหนักเท่ากัน สมมุติว่าครูให้คนที่ 2 เป็น x เพราะว่าเราไม่รู้ แสดงว่าคนที่ 3 เนี่ยเราก็ต้องให้เป็น x ด้วยเหมือนกัน เพราะว่ามันคือน้ำหนักเท่ากัน ตอนนี้เราก็สามารถไปใช้สูตรได้แล้ว เพราะเรามี x bar แล้ว มี n แล้ว แล้วก็มีของ xi แต่ละตัว ดังนั้นเราก็ทำการใช้สูตรเลย สูตรเหมือนเดิม ก็คือ x bar เท่ากับซิกมาของ xi ส่วนด้วย n เราก็ทำการเหมือนเดิมเลย x bar เรารู้แล้ว x bar คือ 38 ซิกมาของ xi ตอนนี้ xi ตัวที่ 1 เรารู้แล้ว คนที่ 1 เรารู้ว่ามันคือ 46 ต่อไปคนที่ 2 และคนที่ 3 เราไม่รู้ ดังนั้นเราก็บวกสิ เพราะเราให้มันคือคนที่ 2 คือ x คนที่ 3 เราก็ให้มันคือ x n เราบอกว่าเราจะคิดแค่เด็ก 3 คนนี้ เราก็คือ n ก็คือ 3 จากนั้นเราก็ทำการ จับย้ายข้าง นะเหมือนเดิมจับย้ายข้าง 38 คูณ 3 แล้วก็ 46 บวกด้วย n บวก x บวก x ก็คือ 2x นะแล้วก็เราก็จะได้มาว่า 38 คูณ 3 คือ 114 114 แล้วก็บวกด้วย 46 คูณ 2x เสร็จแล้วเราก็ทำการย้าย 46 ไปลบ ก็จะเท่ากับ 2x เสร็จแล้วเราก็ลบกันแล้วได้ 68 เท่ากับ 2x ดังนั้นเราจะกำจัดให้มันเหลือแค่ x ตัวเดียว เราก็ย้าย 2 ไปหาร 68 นะ คราวนี้ 2 หาร 68 ก็จะเหลืออยู่ที่ 34 ดังนั้น x จะมีค่าเท่ากับ 34 เราก็สามารถตอบได้เลยว่า ดังนั้นเพราะว่า x เนี่ยมันคือ 34 ซึ่ง x เนี่ยมันคือของคนที่ 1 และคนที่ 2 ซึ่งมันมีค่าเท่ากัน เราก็สามารถตอบได้ว่าตอบ นักเรียน ที่เหลือ อีก 2 คน มี น้ำหนัก 34 กิโลกรัมนั่นเอง